ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
อ่ะคุณผู้ชมครับ
ครับโอ้โห
กลับมารายการด้นสยามอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้เป็นไง
โอ้โหสุดยอด
สวยจริงๆเลยเชียว
พิซซ่า
ใช่ใช่ครับ พิซซ่าเมื่อกี้นี่บอกตรงนะครับแป้งแป้ง บางกรอบนุ่มโอ้โหซอสอร่อยสมคำล่ำลืออย่าง
อร่อยเนาะ
คือสมราคาคุยเขาอะ
ใช่พี่
อร่อยจริงๆนี่ไม่ได้โกหกเลยนะ
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่เราคัดสรร
อืม
คัดเลือกมาที่นี่นะครับช่วงไทยไทยมาร์เก็ตไม่ผิดหวังแน่นอน ทำเป็นอาชีพได้ด้วย
ที่จริงเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกี่แบรนด์กี่ผลิตภัณฑ์ที่มาพูดคุยในรายการของเราเนี่ย
อือฮึ
ทำไมไอ้ไอ้พวกพิธีกรมันบอกอร่อยทั้งนั้นเลย
เอาถ้าไม่อร่อยเราไม่เอามาฮะ
เออ ถูกต้องคุณผู้ชมคือเราคัดมาแล้ว เราชิมมาแล้วนะฮะ
เราคัดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดไม่ใช่อาหารก็จะเป็นพวกผ้าต่างๆเป็นหมอน
อืม
เป็นหมอนอย่างที่คราวที่แล้วนู่นน่ะเป็นหมอนลายไทยเป็นหมอนที่เอาเศษเอาเศษยางพารามาทำนั่นแหละครับโอ้โหทุกอย่าง
ครับ เศษยางพารา ยางพาราเซตามอล
เอาไว้หนุนแก้ปวดหัว <laughs> อ่ะไปต่อดีกว่า
เออ
ครับผม
อธิบายนิดไหมเรื่องเมื่อสักครู่คือคืออยากจะบอกว่าที่จริงเรามีทีมงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะคือจะตระเวนหาเลยว่า
ว่า ครับ เราต้อง ทดสอบ
ที่ไหนมีอ่ะที่ไหนมี เอส เอ็ม อี ที่น่าสนใจมีธุรกิจเล็กๆอ่า
เราต้องเทสมาแล้ว แล้วก็เข้าที่ประชุมแล้วว่าอันนี้คือใช้ได้และอร่อยจริงๆไม่ใช่ว่านึกจะเดินไปเอาใครมาก็ได้
ครับ ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณผู้ชมมีธุรกิจอยู่แล้วอยากจะขยายอยากให้เราเป็นสื่อกลางให้พวกเรายินดีครับผม
อืม ครับ
เนี่ยติดต่อมาทำด้านล่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ารายการนะบอกอีกทีก็ได้
อืม อ่ะช่องทางต่างๆมากมายครับ
ครับ
Facebook Fanpage ก็ติดต่อมาก็ได้ Inbox มานะฮะรวมไปถึง
ครับเนี่ยเนี่ยข้างล่างนี่เลย
โทรศัพท์ อ่ะโทรศัพท์ก็ได้
ใครมีอะไรดีๆในหมู่บ้านตัวเองใน แถวนั้นอะคิดว่านี่เจ๋งสุดนี่ดีแหละนี่ดีสุดละ
อืม
อยากจะให้คนอื่นได้รู้บ้างอยากถ้าเกิดอยากทำธุรกิจ
ครับ
ถูกปะ
อืมอาจจะมีแฟรนไชส์ไงเป็นโอกาสให้คนอื่นที่ชมอยู่ได้ทำอาชีพเพิ่มด้วยนะเหมือนเหมือนอย่างคุณเบนซ์เมื่อสักครู่นี้เบบี้พิซซ่ามีแฟรนไชส์ถ้าเกิดคุณผู้ชมชมอยู่แล้วเฮ้ยเห็นว่านี่เป็นอาชีพที่แถวบ้านคุณยังไม่มีคุณคิดว่าเอ้ยตรงนั้นมันมีช่องว่างทางการตลาดอยู่คุณอาจจะเอาเบบี้พิซซ่าเนี่ยไปไว้แถวบ้านคุณแล้วก็อาจจะทำเงินให้คุณมหาศาลสร้างอาชีพสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้กับคุณก็ได้เหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่แล้วครับผม อืม ใช่ คนเราถ้าไม่หยุดคิดก็ไม่หยุดรวย
อืม ครับถูกต้อง
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงต้องศึกษาให้ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าบ้านเรามันไม่ควรจะเอาไอ้นี่เข้าไปเราดันเอาไปคนแรกซะงั้น
อืม อ่า
ถ้าเกิดไม่มีทุนสำรองอยู่แล้วก็เสี่ยงพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะคิดดูดีแล้วกันแต่ทุกอย่างที่เอามารับรองว่าอร่อยแน่นอนและมีคุณภาพ
ใช่ครับอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับส่วนช่วงนี้ฮะด้นสยามของเราเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปติดตามภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะฮะคอหนังทั้งหลายอย่าพลาดครับเพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่ามากๆรักษาคุณค่าของวัฒนธรรมทางภาคใต้เอาไว้นะฮะและที่สำคัญคือภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายวันนี้ครับสิบเก้าพฤษภาคมแต่ว่าเรามีภาพบรรยากาศของในช่วงที่เป็นรอบสื่อเนี่ยไปเก็บมาให้คุณผู้ชมด้วยนะฮะภาพยนตร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับผม
วันก่อนนู้นสัปดาห์ที่แล้วนะฮะทีมงานเขานักแสดงรวมไปถึงตัวผู้กำกับเองเขามีโอกาสได้มาร่วมพูดคุยในรายการของเราอ่ะหลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการติดตามอยู่อาจจะทราบดีแล้วว่าคือเรื่องอะไร
ครับ ฮะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเรื่องเซิร์ชครับคุณผู้ชมเซิร์ชนะฮะคุณผู้ชมครับเซิร์ช
เซิร์ช โอ้ผมเกือบออกเสียงผิดแล้วไหมล่ะ
ทำไมพี่
จริงๆแล้วผมเห็นทอรอผมนึกว่าเทิด
อ่าคือเซิร์ชนะ
เซิร์ช
เซิร์ชคืออะไรนะฮะคุณผู้ชมเซิร์ชคือสิ่งที่อยู่บนยอดสุดของของของชฎา
บนยอดของชฎาของอ่ามโนราเขาเรียกว่าเซิร์ช
ของมโนรา อ่า ใช่ครับ
โอ้
ภาพยนตร์เรื่องนี้ พี่เอกเอกชัยศรีวิชัยเป็นผู้กำกับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันดีกว่าจะน่าสนใจยังไงฮะไปติดตามนะครับ นี่นะคุณผู้ชมครับ เซิร์ชบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าเป็นภาพยนตร์แห่งศักดิ์ศรีและอัตลักษณ์แห่งศิลปะของแผ่นดินใต้นะฮะว่าด้วยเรื่องราวกว่าจะเป็นโนราศิลปะการแสดงอันเลื่องชื่อของดินแดนด้ามขวานทองในยุคสมัยใหม่การสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นการเปลี่ยนผ่านและมุมมองของคนรุ่นใหม่ประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ครับเซิร์ชนะครับยังถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ภาษาใต้ภาษาท้องถิ่นเนี่ยทั้งเรื่องเลยนะพี่อู๊ดนะ
ครับ
รวมถึงนักแสดงเนี่ยคนใต้หมดเลย
อือฮึ
รวมเอาศิลปินใต้เอาไว้มากที่สุดอีกด้วยครับนำแสดงเลยเรื่องนี้ครับพี่เอกเอกชัยศรีวิชัย
ครับ
มโนราไพศาลแทมมี่ณพัทลุงนะฮะวินัยไกรบุตรมโนราเทพศรัทธาโนราศรีทนนะฮะบอลวงกลมพงวงพัทลุงแล้วก็นักแสดงสมทบอีกมากมายฮะวันนี้เราก็มี สัมภาษณ์ของพี่เอกเอกชัยศรีวิชัยฮะนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับเรื่องเซิร์ชนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับ
ก็สิ่งที่สำคัญจริงๆพี่เอกก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความตั้งใจว่าเออภาพยนตร์มันจะได้ยอดรายได้เท่าไหร่เพราะรายได้ทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่ายอดรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่เพียงบาทและสลึงเดียวจะนำไปสร้างมณฑปให้กับพ่อขุนศรีศรัทธาองค์ปฐมโนราคนแรกของปักใต้อยู่ที่วัดท่าแคจังหวัดพัทลุงครับผมว่าพี่เอกพยายามที่จะเล่าเรื่องต่างๆให้มันเป็นการสื่อสารของเด็กวัยรุ่นของทั้งสองฝ่าย ทั้งหว่างคนที่รักวัฒนธรรมและคนที่ไม่ไม่ ไม่รับในเรื่องของวัฒนธรรม แล้วไดอะล็อกต่างๆมุมมองต่างๆของเด็กวัยรุ่นที่ มีความขัดแย้งกับคนที่รักษาวัฒนธรรมเนี่ยถูกใส่ไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดนะครับผมภาษาไม่เป็นไม่เป็นได้ไม่ได้เป็นเครื่องกีดกั้นความเข้าใจระหว่างคนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ผมว่าภาษามันเป็นอะไรที่ บอกอัตลักษณ์ลงอัตลักษณ์ได้ชัดเจนแล้วก็ทุกคนฟังก็จะเข้าใจและอีกอย่างในภาพยนตร์เนี่ยเราใส่ซับไตเติลที่เป็นภาษากลางทั้งหมดคือสามารถดูแล้วก็เข้าใจได้
ตื่นเต้นมากครับผมเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุด เพราะว่าผมได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมที่ผมรัก เพราะว่าสายเลือดของผมก็เป็นโนราอยู่แล้ว แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้เป็นผู้สืบทอดศิลปะพื้นบ้านต้องบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีมาก แล้วก็เป็นเกียรติ กับวงตระกูลกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องของผม เพราะว่าต้องบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่รับโอกาส เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุด แต่ผมเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาส
เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะต้องต้องฝึกใหม่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดใต้หรือว่าการรำมโนรา แทมมี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักมโนราไม่เคยรำเป็นมาก่อนและไม่คิดว่าจะได้มารำเป็นแทมมี่ได้มาเรียนใหม่จากเรื่องนี้ก็รู้สึกตกหลุมรักแล้วก็ รู้สึกว่ามโนราเป็นสิ่งที่ควรค่าที่จะอนุรักษ์ค่ะแทมมี่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้มารู้จักกับมโนราได้มา เอ่อได้มารับชมหนังเรื่องนี้จะรู้สึกเหมือนกับแทมมี่ค่ะ
ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ผลักดันให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนที่มีโอกาสนำเสนอ สิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์สิ่งที่มันเป็นตัวตนของพวกเราทุกคนความเป็นคนไทย แล้วสิ่งที่อยากจะฝากบอกกับท่านผู้ชมก็ ผมว่าผมอยู่ในวงการมาสามสิบเอ็ดปี ผมทำมาทุกๆอย่างแล้วล่ะ และมีอยู่หนึ่งอย่างที่ไม่เคยทำคือทำให้ทุกคนผิดหวังกับสิ่งที่ผมกับงานที่ผมทำ ผมจะดูแลแล้วก็เอาใจใส่ทุกงานที่ทำเพราะนั้นนี่คืออีกหนึ่งงาน ซึ่ง ไม่ใช่เป็นตัวผมคนเดียว แต่เป็นจิตวิญญาณของคนปักใต้ทั้งภาคเป็นวัฒนธรรมของคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือช่วยกันจูงลูกจูงหลานมานั่งภาคภูมิใจในโรงภาพยนตร์ว่านี่คือประเทศไทยนี่คือวัฒนธรรมของพวกเราคนไทยทุกคนครับผม
โอ้โหน่าติดตามมากครับพี่
เมื่อกี้นี้ฟังสัมภาษณ์ทุกท่านเลยนะทั้งนักแสดงทั้งพี่เอกชัยก็แสดงด้วย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วย
ใช่
ผมว่าเป็นการบรรยายเป็นการแสดงออกถึงความเป็นไทยได้ชัดเจนมาก
อืม
ผมก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมนะแต่ว่าอันอื่นผมผมก็ไม่ได้แอนตี้หรือว่าไม่ได้อะไรคือเรารู้ของวัฒนธรรมของบ้านอื่นมั่งก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องเสียหาย
ครับ ไม่เสียหายรู้ไว้ใช่ว่า
ดีด้วยซ้ำเราจะได้รู้หลายๆทางแต่อันเก่าเราก็อย่าทิ้งเราก็อย่าลืมโดยเฉพาะคนรุ่นหลังๆคนรุ่นใหม่ๆนะฮะ
อืม ครับ
อาจจะชอบแนวอย่างโน้นอาจจะชอบแนวอ่าเป็นกีตาร์เป็นอะไรเนี่ยแบบแนวเมทัลเป็นอะไรอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
อืม เมทัลอะไรอย่างนั้นเอออ่ะ ครับ
แต่ของเดิมเราก็อย่าทิ้ง
ต้องรู้
ต้องรู้ไว้ถึงแม้ว่าไม่เป็นก็ต้องรู้ข้อมูลว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงที่มาที่ไปยังไง
อ่าต้องรู้ ยังไง อืม
ผมว่านี่แหละอย่างน้อยๆเป็นเขาเรียกว่านี่คือคือจิตใต้สำนึก
ใช่ครับ
ที่ทำให้รู้ว่าเราเป็นคนที่ รักไทยนะรักชาติ
อืมใช่ครับ
อ่ะ
ที่จริง
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้หน่อยนึง
นะ ทำไมพี่
ผมรู้สึกว่า
ว่า
ผมไม่ได้ดูหนังมานานมากแล้ว
อ่ะจะดูไหม
แต่เรื่องนี้ผมต้องอยากดูเลย
ต้องไปดูนะพี่
ดูไหมมีมีให้ดูสักนิดหนึ่งไหม
ไม่มีไม่มีไม่ให้ดู
เอาอะไรของคุณนะ
ไปต้องไปติดตามชมวันนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วทุกโรงภาพยนตร์
วันนี้วันแรกด้วย
วันนี้วันแรก
ครับผม
นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมพูดในมุมส่วนตัวนิดนึงว่า
ฮะ
อันนี้ที่เสริมที่พี่อู๊ดบอกมาครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือในเรื่องของว่าของใหม่รู้ได้แต่ของเก่าอย่าทิ้งและที่นี้เนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยขนาดผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในเพลงลูกทุ่งลูกทุ่ง
อยู่ในวงการเพลงลูกทุ่ง
อ่าทำไมผมถึงไม่รู้จักเซิร์ช เนี่ยครั้งแรกที่ผมรู้จักคือวันที่พี่เอกชัยเนี่ยมาที่นี่ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเซิร์ชคืออะไร นั่นคือวันที่ผมทราบ
อืม
ผมเลยสะท้อนมาถึงตัวเองว่า เออ เพราะบางที
เราไปทำอะไรอยู่
เราไปทำอะไรอยู่
เรามัวแต่ทำอะไรอยู่
แล้วถ้ามีคนแบบเราอีกสัก สามสิบ ล้านคน
อือหือ
เซิร์ชจะไม่มีคนรู้จักอีกสามสิบ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ล้านคนนะพี่
คือแค่คุณคนเดียวก็พอแล้ว
อืม
อย่าให้เยอะขนาดนั้นเลย
มันมันไม่ดีใช่ไหมพี่
ฮะอย่างผมเองผมอาจจะชอบเพลงฝรั่งเพลงดนตรีหรือว่าอะไรหรือการ วัฒนธรรมเยอะๆ
อืม
การขับมอเตอร์ไซค์การนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่ผมไม่ลืมเลยคือความเป็นอัตลักษณ์ของเรา
ครับ รากเหง้า
ความเป็นรากเหง้าของเรา
ครับ
ดนตรีอีสานดนตรีพื้นเมืองดนตรีทางเหนือทางใต้
อืม
ผมศึกษามาทุกอย่างตอนนี้มันฝังอยู่ในกระดูกแล้วก็ฝังอยู่ในเส้นเลือดสายเลือดของผมแล้ว
ครับ ฝังอยู่ในซิลิบัม
ซิลิบัมของผมเลยนะฮะ
อ่า
ล็อกมันอยู่แค่คอแต่รำวงอยู่ในสายเลือดพี่แอดได้กล่าวไว้
ครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ สุดยอด คมมากยืมไปปอกมะม่วงหน่อย
ไม่ใช่มีดสองคม
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมยังไงฝากด้วยครับเซิร์ชนะครับ เข้าโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์สิบเก้า
ครับ
พฤษภาคมนะฮะ หนังดีที่ทุกคนควรจะไปดูนะครับเซิร์ชเรื่องนี้พี่เอกชัยศรีวิชัยเป็นผู้กำกับครั้งแรกในชีวิตนะครับ พูดถึงเรื่องภาคใต้ศิลปวัฒนธรรมทางใต้แล้วนะฮะแน่นอนพี่เอกชัยศรีวิชัยก็เป็นศิลปินชาวใต้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่านอกจากพี่เอกชัยศรีวิชัยแล้วนะฮะเขาภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยยังมีศิลปินที่เป็นชาวใต้อีกหลายท่านร่วมแสดงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตอกย้ำนะฮะความเป็นธีมแบบภาคใต้ช่วงนี้เลย
แหม ช่วงนี้นี่ให้เขาเลย
ให้เขาเลยฟังเพลงกัน
มีเท่าไหร่เทให้หมดเลย
ฟังเพลงกันนะฮะมีผลงานเพลงนะฮะของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะฮะปักใต้บ้านเรานะครับปิ๊งสกายปาร์ตอ่ะมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะแล้วก็ยังมีของวงพัทลุงครับก็ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกันนะฮะกับผลงานเพลงผู้หญิงกินผัวนะฮะจัดไปเต็มๆสามเพลงครับช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
วันนั้นเห็นนะ
เห็นอะไรพี่
นั่งกินผัวเลย
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ